เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ ท่าอากาศยานดอนเมือง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งศรีสุริโยไทยซึ่งเป็นเครื่องบินไอพ่นแบบคอนแวร์ เก้าร้อยเก้าสิบ มีกัปตันชื่อ ยังนีลิอุส เครื่องบินพระที่นั่งออกจากดอนเมืองเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที ระยะทางจากกรุงเทพถึงโตเกียว สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร เวลาบิน ห้า ชั่วโมงกับ สิบเอ็ด นาที บินด้วยความเร็วประมาณ เก้าร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานอินเตอร์เนชั่นแนลกรุงโตเกียว เวลา สิบหกนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิฮิโรฮิโตะและสมเด็จพระบรมราชินีนางาโกะ กับพระบรมวงศานุวงศ์ทูตานุทูตและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของญี่ปุ่นมารอรับเสด็จ ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงชาติญี่ปุ่นปืนใหญ่ยิงสลุดถวายพระเกียรติ ยี่สิบเอ็ด นัด ทรงมีพระราชปฏิสันถาน กับพระบรมวงศานุวงศ์ ต่อจากนั้นทรงมีพระราชปฏิสันถาน กับพระท่านนายกรัฐมนตรี อิเคดะ ทูตานุทูต ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และเจ้าหน้าที่ของสถานทูตไทยประจำกรุงโตเกียว แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปรับการถวายความเคารพจากทหารกองเกียรติยศ ทรงตรวจแถวทหารกองเกียรติยศ แล้วเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ไปยังที่ประทับเกหินคัง รุ่งขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมมหาราชวังอิมพีเรียลโดยขบวนรถม้า เสด็จพระราชดำเนินถึงเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิและสมเด็จพระบรมราชินีญี่ปุ่น ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ถวายเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นมงคลยิ่งราชมิตราภรณ์แด่สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิ และเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาจักรีบรมราชวงศ์แด่สมเด็จพระราชินีญี่ปุ่น หลังจากที่ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับจากพระบรมราชวังแล้ว พระท่านนายกรัฐมนตรีเอเคดะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเครื่องราช